ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอันยอง เมื่อกี้จะพูดอะไรจิ
ฮะ ไม่รู้สิ บิ๊กอันยองค่ะที่ก่อนที่เราไม่ได้พูดเลยอ่ะโอเควันนี้นะคะก็อย่างที่บอกเอาไว้เนอะว่าเราจะกลับมาทำของ
อ๋อโอเค
Jackson
ใช่ค่ะเรา team wang นะคะ
ของพี่แจ็ค ใช่อันนี้ก็จะเป็นเพลง Alone เนาะเป็นซิงเป็นโซโล่จริงอ่ะจะดูกันตั้งนานแล้วแต่ว่าเราก็เก็บเอาไว้
ใช่ เอ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้คือเพลงจีนเหรอ
ไม่แน่ใจเลยไม่รู้เลย
เออ คือไม่มีข้อมูลแต่เห็นเหมือนตัวหนังสือจีนอะ
เป็นไปได้
อืมอืมอืมใช่ไหมตัวหนังสือจีนป่ะ
จีน
จีนโอเค
ดูยากขนาดนี้น่าจะจีนล่ะ โอเคแล้วก็ เราไปเริ่มกันเลยเนาะ เป็นที่ให้ สัญญาณบลูทูธที่ไหน โอเค
เพลงจีน
หรอฟังไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> ใช่
ใช่ใช่ใช่
โหมีความบาดเจ็บอะ
อืม
นี่พระเอกนะเนี่ยพระเอกซีรีส์นะเนี่ย
หล่ออ่ะ หน้าดีมาก
ผมทรงนี้ สุดจริงค่ะ เฮ้ยเราเคยฟังเขาร้องแบบเต็มๆแบบนี้ไหม
ไม่เคยพี่ไม่เคยเลยอ่ะ
เนาะ
อันนี้เสียงพี่แจ๊คเองเลยเหรอ
ไม่ใช่หรอ
ใช่มั้งไม่รู้ น่าใช่แหละ
น่าจะใช่นะเสียงทุ้มๆแบบเนี้ย
เคยฟังแต่กะแลป่ะ
เออ เสียงหล่อมากเลยเนี่ย
เออ หน้าก็หล่อมาก
เออหล่ออะ มีความหลีตรงหลีตา
ไม่บาดเจ็บอะไรมาแล้วเนี่ย เราไม่ได้เปิดซับนะคะเราขอดูอย่างเดียว ไม่มีโอลิมปิกเหรอ ขอเปิดหน่อยละกัน
จะได้รู้แนวเพลง
เหมือนความเหนื่อยล้าแบบกับสิ่งที่ผ่านมาอะไรเงี้ยหรอ จะเกี่ยวกับ โลกสถานการณ์ปัจจุบันไหม
อ่าเอออ่ะอาจจะเป็นไปได้
ดูดิ
มีคนแบบนี้อยู่จริงๆอ่ะ
เท่มากเลยอ่ะ
บอกแล้วอย่าให้พี่แจ็คไม่ตลกนะ เราจะตายกันหมด
เออ โอ้
บาดเจ็บไม่ไหวแล้วอ่ะ
แบบเดินเส้นทางคนเดียวโห
นี่มันช่าง อย่ามาพูดดิวนะเดี๋ยว
เดี๋ยวตาแตกอีก ยิ่งเป็นพี่แจ็คด้วยยิ่งแบบ
ตกลงนางกลับมาเป็นเมนเราอีกแล้วไหม
น่าใช่ละ
เคาะแล้วเนาะ
อืม นี่
team wang ที่ตรงนั้น เจ็บปวดนะเวลาเห็นคนหล่อเจ็บปวดแล้วมันแบบ
ดูหน้ายัง เนาะอยากจะเจ็บแทน
ใจ จริงๆทาง MV ไม่มีอะไรเลยแค่เดินไปเดินมากับเจ็บปวดแค่นั้นก็แบบเพลิน
เป็นพี่แจ็ค ยังไม่จบ
ยัง เนี่ยทำตาแบบนี้แล้วแบบ
แต่อันนี้มันเป็นลองเทคอะมันดีมากเลยอะเขายังไม่ได้คัดเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ ต้องอารมณ์ต่อเนื่องแบบ
เออต้องไม่หลุดเลยอะ จบแล้วเหรอทำไมมัน
เออทำไมยังดู
เหลือเยอะจัง
อ๋อนั่นเป็นเครดิต
ก็เป็นชื่อทีมงาน
อืม
ก็คือพี่แกให้เครดิตแบบ
<laughs> ทุกคนอะ
ทุกคน สุดยอดมากก็อาจจะเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนนั่นแหละเนาะว่า บางทีมันก็จะต้องมีการ เนาะเดินทางในเส้นทางคนเดียวบ้างอะไรเงี้ยซึ่งบางทีมันก็ยากลำบากแหละเนาะไม่ได้มีแบบคนที่จะมาคอย
อืมอืม อืม เราน่าจะพูดถึงสถานการณ์ตอนนี้ของอืม
ดูแลการ support กันนะเนาะ แต่ก็จริงๆมันก็เป็นแค่ชั่วคราวเนาะอย่างที่เมื่อกี้บอก
ใช่ใช่
เพราะว่ายังไงมันก็ มีการกลับมารวมกันอยู่แล้ว
ใช่ดีใจแทนด้อมนี้มากเลยอะ <laughs> คือตอนนั้นเราล่ำลากันแบบว่าแบบเสียใจด้วยนะคะนั่นนี่กันเรียบร้อยแล้วสุดท้ายแกงจ้า
ข่าวแบบ แต่ข่าวก็จะมีแบบความขึ้นขึ้นลงลงดีอะ
อืมอืม
มีได้อุ๊ยได้
เอ้ยเอ้า
เอ้
อืมอะไรอย่างเงี้ย
ยแล้วก็มีความหวังขึ้นมาอีกนะคะนี่คือทีมหวังนี่แหละจริง
ใช่แต่ตอนนี้เหมือน
ความหวัง ทีมความหวังหรือเปล่า
แต่ตอนนี้ก็น่าจะดีใจกับด้อมนี้ได้แล้วแหละคิดว่าเขาน่าจะมีการได้ร่วมงานกันแน่นอนอยู่แล้วแหละ
ใช่ โอเคยังไงก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะกับอากาเซ่นะคะอ่ะโอเควันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะถ้าใครมีคลิปอะไรก็อย่าลืมแนะนำกันเข้ามานะคะ
ใช่ โอเค ค่ะคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมเราจะทยอยทำให้นะคะ
เพราะว่าตอนนี้เราก็ติดตามข่าวเหมือนกันว่าใครกำลังมีผลงานเดี่ยวอะไรยังไงบ้าง
อืมใช่ใช่
ค่ะโอเควันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบายอันยอง
อันยอง